ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่โชคดีถูกหวย อย่างที่มีนักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยเรื่องคนที่ถูกหวย เขาวิจัยว่าคนที่ถูกหวยภายใน 4 ปีเขาจะกลับไปอยู่ในฐานะเดิมหรือจนลงกว่าเดิม นั่นเพราะสาเหตุอะไร เพราะภายในของเขาไม่ได้ถูก ฝึกมาให้เชื่อหรือ ให้รับรู้ถึงความมั่งคั่งร่ำรวย คือภาชนะที่ จะสามารถเก็บเงินทองของคนเหล่านั้นน่ะ มันไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นภาชนะที่ใส่เงินก้อนใหญ่ ไม่นานเงินเหล่านั้นมันก็จะจากไป ทุกอย่างคือพลังงาน เราคือพลังงาน เงินทองคือพลังงาน ข้าวของเครื่องใช้คือพลังงาน ทุกอย่างในจักรวาลนี้คือพลังงาน เพราะฉะนั้นความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย มันเกิดขึ้นจากภายในของเรา ถ้าภายในของคุณไม่ได้เป็นคนที่พร้อมที่จะรับความสำเร็จ ให้คุณต่อสู้ให้ตายคุณก็ไม่สำเร็จ ถ้าภายในของคุณไม่ได้พร้อมที่จะเป็นคนที่ร่ำรวย ให้เงินทองหล่นใส่คุณมากขนาดไหน คุณก็ไม่สามารถดึงมันไว้หรือครอบครองสิ่งสิ่งนั้นได้นาน ดังนั้นภายในกำหนดภายนอกจงจำไว้ ภายในคือสิ่งที่เราจะต้องเพ่งความสนใจ ไม่ใช่ภายนอก